แคบหมู กรอบสนั่นโลก จะเป็นน้ำก๋วยเตี๋ยวนะคะ มีขนมจีนแล้วก็จะมีตีนไก่ หัวไชเท้านิดนึงนะ ทีนี้เราก็จะมาปรุงกันนะจ๊ะ อันดับแรกเลยน้ำปลาแดกด้วย อ่ะ เราชิมก่อนนะคะ ชิมก่อน นัวแล้วแซ่บแล้วที่ขาดไม่ได้เลย เราก็จะใส่ นี่จ้ะ ผงนัวลงไป น้ำปลาแดกนิดนึงจ้ะ น้ำปลาร้านิดนึง อันนี้ก็จะใส่อะไรด้วยนะคะ ใส่มะนาว ใส่พริกลงไปจ้ะ น้ำตาลตามชอบจ้ะ
อาบน้ำไหม
อาบน้ำแล้วก็คน
ร้อนหน่อย
คนจ้ะ คนเลยจ้ะ คนเลย คนก่อน
ป้าเรียกสิ เรียกป้ากินนะ ป้าจ๋า ป้าจ๋า
ก็จะกินกับแคบหมู ลืมผักกันจองแล้วนี่ ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้าก๋วยเตี๋ยวจ้า เครื่องเคียงของเราวันนี้นะคะ เป็นตาแซ่บแฮงเด้อ มาค่ะ กินข้าวปุ้นซาวน้ำก๋วยเตี๋ยวจ้า ใส่น้ำปลาแดกบองนำเนาะ แซ่บๆ เด้อจ้า มาเด้อ ใส่ผักหลายอย่างจ้า ผักกันจองบ้านเฮา อุ้ย ใส่ฮอดแคบหมู ใส่แคบหมูลงไปนะคะ ผักบุ้งลวกจ้า พี่ ถั่วงอก สิแบบว่าใส่น้ำมะขาม น้ำมะขามบ่ติ ใส่น้ำมะนาวนำ เปรี้ยวๆ นัวๆ เผ็ดๆ นัวๆ เนาะจ้า ทีเด็ดนี่นำเลย บักถั่ว ถั่วฝักยาวของเรานะคะ ปรุงให้เบิ่งแล้วเรียบร้อยเด้อจ้า ตั้งแต่ข้างต้นคลิปเนาะ อันนี้เราก็จะแบบว่ามากินกันเลยนะคะ มาโซโล่กันเด้อบัดนี้ บ่ได้เฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้น เฮาก็สามารถที่สิแบบว่า เอาน้ำก๋วยเตี๋ยวมารีมิกซ์เป็นน้ำยาได้เนาะจ้า แล้วก็ใส่น้ำปลาแดกลงไป นัวแซ่บคือกันเนาะ มาเด้อจ้า แซ่บหลาย โอ้ เข้ากันเลยดิ จ้าๆ ไปลองเฮ็ดกันเบิ่งเด้อ ขออนุญาตหิ้วแขนเสื้อเด้อจ้า เหี่ย ผักกันจอง อ่อนๆ นั่นเนาะ
อย่าไปเฮ็ด เฮ็ดให้เรา
คิดอยากส้มปลาน้อย ยายส้มปลาน้อยอยู่ไสอะ หึ ส้มปลาน้อยไหม เออ ส้มปลา ส้มปลาแซ่บๆ กินสู้แดด กรอบครับ
ไปดูดอนได้เรียกพี่คุณไปพี่คุณเปิดโทรทัศน์แล้วไปเร็ว ไปดูดอนเร็ว
มื้อนี้มีลม มื้อนี้ร้อยเอ็ดมีลมวอยๆ ลูกก็ลมฮ้อนจ้า ลูกก็ลมฮ้อน แซ่บ ไอ้นั่นน้ำแข็งใสได้ล่ะ น้ำแข็งใส
ลูกค้ามาจ้า สวัสดีจ้า เร็ว เชิญค่ะ เร็ว เชิญลูกค้า ลูกค้า ครับผม ลุกก่อน เออ สวัสดีค่ะ เร็ว สวัสดีค่ะ ลูกค้า โอ้ย เดี๋ยวลูกค้ารับประทานก่อนนะคะ หาจูนไปหนึ่ง จูนดูการ์ตูนอยู่ไหน จูนดูโทรทัศน์อยู่ในห้องป้าวาเร็ว หาจูนเร็ว ใส่หลายๆ แซ่บ
ขอบคุณครับ ที่เด็ดจ้ะ น้ำแข็งใส กินดับร้อนเนาะ โอ้ย อุ้ย หอม หอมเฮลซ์บลูบอย หอมเย็นๆ หอมเฮลซ์บลูบอย หอมนม ใส่ลูกจากบ้านเฮาเนาะ แซ่บๆ จ้ะ มาเด้อ พี่ๆ ลูกจาก นี่ฮะ เย็นซวย พี่ เต็มหากันงาม ไหน จัดให้งามๆ โอ้ เอาน้ำแข็งใส่แล้วค่ะ อ่ะ อ่ะ มัม ลูกก็อยากกินน้ำมันฮ้อน ฮ้อน กินค่ะ อร่อยไหมคะ กินแล้ว ยืนค่ะ ยืน เอาไป ดึงเสื้อขึ้น ไป ยกขาสิ ยกขา ยกขา ยกขาค่ะ เอายกขาสิ ยกขาเร็ว เอาไป ไปเร็ว โอ้ แซ่บ อิ่ม เหนียว บ่ เหี่ยแตน เหี่ยแตน แซ่บแฮง แซ่บ ซดเชียว ซด อร่อยไหมคะ อร่อยค่ะ อร่อย อร่อย ตักเลยค่ะ อิ่มจ้าคลิปนี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ